วันนี้นะคะทุกคนเราจะทำคลิปแกล้งเดอะสกาค่ะ
เราจะไปร้านโจ๊ะโจ๊ะกับผมนะ
โจโจ้
โอ้ โห
โอ้ ใช่แล้ว
ยอม
เขาไม่เคี้ยวแล้วเขากลืนเลยอ่ะ
เท่ไปเลยเท่ ทับทิม
พานุ
กด subscribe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 
ให้ถึง5 ล้าน sub สวัสดีค่ะพบกับเรา
สวัสดีครับ
Epic Time ค่ะ <laughs> ไม่พูดเร็ว
รอ
<laughs> พูดสิพูดสิ
ให้พูดเลย
คือวันนี้นะคะทุกคนเราจะทำคลิปแกล้งเดอะสกาค่ะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเวลาลดความอ้วนเนี่ยทุกคนชอบมากแกล้งกินยั่วอีปิกไทม์แกล้งกินยั่วทับทิมอย่างนี้เอาอะไรมากินอู้อร่อยจังเลยอย่างง้นอย่างนี้วันนี้ค่ะเราจะพาไปเจอกับของจริงดูซิว่าถ้าเจอของจริงอ่ะยังจะกินยั่วเราได้อีกเปล่า
ทั้งเดอะสกาอีปิกไทม์ใช่ไหมวันนี้
มีทั้งแก๊งที่ชอบแกล้งเราทั้งหมดเลย
ทับทิมไปตามด้วยไปเดี๋ยวเขาลองงี้
ยังไม่รู้เลยว่าไปไหน
เราจะไปร้านโจ๊ะโจ๊ะกับผมนะเนี่ยแค่พูดชื่อร้านคนก็รู้แล้วแหละครับทีมมันคือร้านอะไร
ใช่ร้าน เขาชื่อร้านส้มตำน้องพีจอยกันอ่ะ
อ๋อคุณลุงเขาชอบโจ๊ะโจ๊ะ
คุณลุงโจ๊ะ
ข้าวเหนียวปั้นข้าวเหนียว
เฮ้ย
จำแม่
หมายถึงลุงเขาเป็นอย่างนี้เลย
ไม่ถึงยิ้มมาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ไม่เคยฟังเหรอโจ๊กข้าวเหนียวปั้นข้าวเหนียวจำเบ๊ะจำเบ๊ะอะ
กลับบ้านจำเบ๊ะกัน
กล้า ประมาณนั้นครับเดี๋ยวเราจะไปชวนคนในสกาไปกินกันนะผมนะแล้วเดี๋ยวเราบอกทีมงานอีปิกไทม์ไปด้วยกันนะผมนะ
โดนแกล้งคืนแน่ทุกคน
ไปครับทีมไปชวนคนในสกาไป
ทุกคนค่ะ
แกล้งบ้าอะไรกินกันหมดผมจะทำคลิปแข่งกินเผ็ดไม่ทำตามมันหรอกจะแกล้งยังไงใครไปจะแกล้งไงดูดิปิดตากินเขาก็รู้จริงว่าเสียงก็ดังแข่งกินกันตรงนั้น
ไปกิน
ผมก็กิน
ตอนนี้นะคะเรามาถึงร้านแล้วค่ะทุกคนนี่ไปดูไปดูไปดู
เขามุมตรงนี้มันจะสั
ขออนุญาตนะครับ
ไม่เป็นไรโจโจ้
เฮ้ย
โอ้
โอ้
ผมจะถามไอ้ลุงฮะไอ้โจ๊ะโจ๊ะเนี่ยที่มามันมาจากไหนฮะ
ขี้เมาครั้งแรกมันสั่งไม่เผ็ดมันก็ได้เก่าไปมามันสั่งเผ็ดบ้างไม่เผ็ดบ้างเอาตามใจพ่อไปเลยโจ๊ะโจ๊ะไปเลย
โจ๊ะไปเลยทุกคนโจ๊ะโจ๊ะไปเลยค่ะ
โจ๊ะไปเลยไม่ต้องฟังเสียง
กูโง่หรือกูฟังไม่ออกวะ
โจ๊ะ
เมาแล้วไง
เขาเรียกว่าเมนูเลยเหรอฮะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเมนูเลยฮะ
แล้วแต่ตั้งเอาเอง เจอ
เวลาเขามากินข้าวเขาจะสั่งเมนูนี้กันไหมฮะหรือไม่ค่อยสั่ง
แบบเดียวกันหมด
แบบเดียวกันหมดคือสั่งกินกันอย่างนี้
มึงสั่งเม็ดเดียวก็ได้เก่าสองเม็ดก็ได้เก่าสามเม็ดก็ได้เก่าโจ๊ะโจ๊ะรู้เรื่องไหม
คือแบบบอกเลยว่าคนเยอะมากนะฮะทุกคนนะอยู่ตรงข้ามเมเจอร์รัชโยธินเองครับดูคนในโอ๊กเยอะมากฮะ
ที่ทำรายการชิมก่อนนะลูกชิมก่อน
คือคุณลุงบอกต้องชิมก่อนฮะเอาเลยครับชิมในเมื่อเรามีสองคนต้องไปฉุกแล้วแบบใครจะโดน
โดนหมดเลยโดนหมดเลยโดนสองคนเลย
เขาบอกโดนสองคนเลยไม่ต้องรอแล้ว
ไม่ต้องกินหรอกตากล้องก็โดนด้วยนี่โดนหมดแล้วครับ
ตากล้องด้วยเอาเลยอุ้ย
หนึ่งสองสามเจอเจอ มาเข้ามา
อ่า
เป็นอะไร acting เราอะ
หนึ่งสองสามเจอเจอมาเข้ามาเร็วเข้ามาเจอคนเร็วเจอคน
acting เราอะ
หนึ่งสองสามเจอ เจอ เจอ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  เจอ เจอ เจอเจอไอ้ลูกหล่อไอ้เมียสวยมาชอบใครเดี๋ยวกูพาแซววันนี้โจ๊ะเยอะไม่ได้แรงๆโจ๊ะใครมาเฮ้ยโจ๊ะใครมา
ชอบผู้หญิงคนเมื่อกี้อ่ะ
โจ๊ะคนนี้มาเหรอใช่ไหม โอเคโอเค
ทำไมถ่ายรายการร้องไห้อะ
มาครับ อันเนี้ยแค่ sample เดี๋ยวผมพาสกามาเดี๋ยวผมจะสั่งเมนูแล้วไปกินกันนะครับพิมเนาะว่าใครจะได้เงิน 10,000 บาท ผมจะสั่งไอ้ที่เผ็ดๆนี่แหละมาชิมกันไปดูให้ผม และตอนนี้โจโจครับเราได้พาสกานะครับจินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ
พูดอะไร
กูลิ้นพันกันจะแซวผมขอยืมรายการพี่ๆหนะครับพี่ๆ Epic Time ถล่มร้านตบมือดิ ซึ่งวันนี้ผมได้สั่งมาประมาณ100 เมนูเลย ไม่ทวงหน่อยว่าโกหก
โกหก
ใช่ผมโกหก ผมโกหกกติกาฟังดีๆนะเราจะกินวนไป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 เรื่อยๆถ้าใครกินไม่ไหวให้ลุกออกไปแพ้ใครที่เหลือนั่งอยู่บนโต๊ะคนสุดท้ายอ่ะได้เงิน 10,000 บาทเฮ้ยไม่อู้อ้าเฮ้ยดิ
โอ้
ฮะคือดื้อมากๆเลยทุกคนดื้อจริง
แล้วกินอย่างนี้เราไม่ตุยเหรอ
ๆฮะพูดอะไรกันเนี่ยตุยดื้อเนี่ยฮะ
เราไม่ต้องกินใช่ไหม
กินนี่ไงวนหมดเลย
เราไม่ต้องกินเราแกล้งเขา
กิน
เราไม่ได้กิน
กินนั่งแล้วนี่ไง
เราแกล้งเขา
กินแล้วห้ามกินน้ำนะกินน้ำก็แพ้นะผมบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกครับที่อีปิกไทม์ถล่มร้านที่ก๊อปรายการพี่บี้มานะ แหกปากกลางร้านเขาผมอายคนมากเลยทุกคนขออภัยครับที่เสียงดังโทษด้วยครับก็เดี๋ยวรออาหารมาครับผมนะ ตอนนี้ครับอาหารก็ได้วางบนโต๊ะอย่างเยอะมากใช่ไหมแมนเดี๋ยวทุกคนหาว่าผมโกงผมเล่นด้วยนี่ผมให้น้องผมเป็นกรรมการวันนี้แมนครับใครที่แบบโกงในการหยิบน้อยหยิบมากแมนกำหนดเลยว่าอย่าให้โกงใครไม่ไหวลุกนะครับแล้วมายืนข้างหลังนะครับ
เริ่มที่น็อตเลยนะ
คนแรกต้องเป็นมาตรฐานใช่ไหม
ใช่ ไอ้น็อต
เพื่อน
โอ้ยเปิดแรงไปป่ะวะ โอ้โห มาป่ะ
มาคนต่อไปเลย ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้น็อตมึงเล่นใหญ่ยังวะ
เต็มคำ
โอ้
ไม่แต่เมื่อกี้น็อตพริกเยอะกว่านี้
ตักดื้อๆระวังตุย มาแล้วนะคะ
เฮ้ย
โจ๊ะมาโจ๊ะมา
กินแล้วตาบวมบอกนี่พี่
นี่นะ
ห้ามกินน้ำนะทุกคนแต่คนนี้เขากินเผ็ดได้
จริงเหรอเฮ้ยโชว์ดิ
เขาร้องไห้ตอนเดียวคือแฟนบอกเลิกคนนี้ จริง เขาคาบอยู่แล้ว
ไฟเหรียญอะไรเนี่ย
เนี่ยพอ ได้อยู่ป่ะได้อยู่ป่ะ
ได้อยู่
เฮ้ยเอาพริกอีก
อันนี้
ได้มา ปักล้อเลย นี่ตัวพริกมาแล้วน้องเอิบน้องเอิบ
โจ๊ะแน่นอนคืนนี้
นี่
เจอ
เออแต่เราหน้าเหมือนเจ้าของร้านอยู่นะ เอาจริงหน้าเหมือนอยู่นะมาตาอิ่มมา
หิว
คนต่อไปพี่ทับทิม
ตักรอแล้วค่ะคือวันนี้จริงๆอ่ะพี่ไม่ได้กะจะมาโดนแกล้งนะแมนรู้ป่ะเอกบอกว่าให้ทุกคนมากินยั่วพี่เว้ย กิน
มาพี่น้อยไหมพี่ทับทิมพี่ว่าน้อยไหมเนี่ย
น้อย
เอาพี่อีกเอาพี่อีก
ให้ทุกคนช่วยอย่างนี้หน่อยได้ปะ
โห
มาเกม ได้ มีใครเริ่มไม่ไหวไหมฮะ
ผมเผ็ด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไม่เอาเผ็ดช่วยไอ้แมงก่อน คือตอนนี้แม่งตักไม่เหมือนกันเลยเว้ยตักแบบนิดเดียวเดี๋ยวพี่ออกมาตักให้ดีกว่าแกล้งคนนี้คือตอนนี้มันรู้สึกว่าทุกคนกินได้ชิวๆเลยนะแมนแสดงว่าคนนี้กินเผ็ดเก่งรอบนี้ห้ามหยิบจนกว่าถึงคิวเองให้นั่งนิ่งๆเดี๋ยวผมจะเป็นคนตักให้เองถ้าจับปุ๊บแพ้ทันทีเริ่ม คุณโกงเนี่ยคุณใส่น้อย ดื้อเลยอ่ะ
ดูปากด้วย
โจ๊ะโจ๊ะคุณออมคุณอีกแล้วคุณโกง
มีแต่หมูอันเนี้ย
ใช่
ตุยแน่เลยค่ะ
คุณตุ๋ยแน่วันเนี้ย โจ๊ะโจ๊ะ อ่ะอาปากคุณต้น
โอ้ มีแต่พริกไม่มีอะไร
มึงจะตีได้ยังไงไหม ไม่ต้องเอากุ้งมาก็ได้พี่
ใช่ไม่เอา
ฮะ
กินกินกิน
โอ้
จ้าจ้าเลยเนี้ย
ไม่รู้ไม่รู้
แม่เราเหรอจ้าโทษทีพี่ไม่ จ้าจ้าเลยโจโจของจริงต้องอย่างนี้ครับเมื่อกี้ตักกันแบบเบสิก
โอ้ my god
เป็นอะไรเร็วๆไม่ได้ครับ ไปโจโจ
ไม่อยากกดหัวเข้า
เฮ้ย
ไม่มี
โอ้โห มันมีเนื้อมั้งมันมีแต่พริกเนี่ย
มีเซลล์กุ้งอยู่
ทุกคนรอบสองแล้วอ่ะ มารอบสามดิ ไป ตอนนี้ยังไม่มีใครออกเลยแม่งโคตรเก่งเลยว่ะ
ยอมแพ้แล้วได้ไหมอ่ะ
มือชาว่ะ
ไอ้ที่อะไรนะมือชา มือชา อะไรนะพี่
มือชา
จ้าทองม้วนสู้สู้
ทองม้วนสู้ใช่แม่กู
เรือฟางแอบมีข้าวเหนียว
ไม่มีข้าวเหนียวให้ลูก
อาปากแล้วร้องไห้ทำไม
หนูยอมหนูยอม
ออกจากโต๊ะเลยครับกินนม
ใช่แล้ว
จ้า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 
มีคนออกไปแล้วครับหนึ่งคนน้องเรียวเฟิงนะฮะ ไหวแล้ว ฮะอะไรนะพี่ออมลุกเลยครับไม่ไหวลุกเลยครับกินนมแล้วลุกเลยครับไปแล้วสองครับอุ้ย ไป ยอมแพ้เรา เนื้อสัตว์แค่อย่างเดียว
พานุเห็นใจเขาเถอะรอบเมื่อกี้มีแต่พริกอย่างเดียวเลยนะ
ได้เห็นเป็นคนรักเห็นเป็นคนรักหรอก มีคนออกมาแล้ว3 คนฮะตอนนี้ ไป
สภาพยอมเหอะ
พี่เท่บอกยังไม่เผ็ดเลย
จริงเหรอ
ยังไม่เผ็ดเลย
ใช่
ยังไม่เผ็ดเหรอ
ใช่อ่อนมาก
นี่ไป
พี่เอกหนูไม่ไหวแล้ว
เชิญครับตรงนู้นเลยครับ
ลูกเจ้าของร้านครับ
ลูกเจ้าของร้านนะฮะ น้องแจ๊ะ
เหมือนมาก
ทับทิมไหวเปล่า
ยอม
ไปลุก และตอนนี้ครับก็หายไปครึ่งหนึ่งตอนนี้เหลือวีรบุรุษประมาณ6 คนฮะผมจะวนจากเกมเริ่มแล้วนะครับ
แข่งกินพริกปะเนี่ย
ใช่แข่งกินพริก
เอาเพิ่งรู้
ไม่เผ็ดวันนี้จะไปเผ็ดวันไหนวะ
จอร์ดโอ้โห
กลัวว่าจะเกี่ยวมาแล้ว
นี่
โอ้โห
พี่มาร์คตามพี่แล้วกาตายพี่มาร์คเอาไป
ไอ้พี่ไม้สบายสบายนะ
ชิวมากินแกงจืด
เฮ้เฮ้เป็นไรเฮ้เฮ้พิงอะไรเฮ้เฮ้เป็นไรเฮ้ เฮ้เร็วไปไป ยอมไหมเฮ้ยอมไหม
ยอม
เขาไม่เคี้ยวแล้วเขากลืนเลยอ่ะ ยั่วยั่วบดบดยั่วยั่ว
เฮ้ย
ยั่วยั่ว
ไม่มีใครออกเลยเว้ยแล้วพริกใกล้หมดแมน เติมพริก
อ้าวกูคิดว่าพริกหมดได้เนี่ย
พริกไม่หมดพริกไม่มีหมด มาฮะ ขออีกทีไป
ต้องพาไปกินบิงซูนะ คุณจะให้มันพริกอย่างเดียวไม่ได้นะ
น็อตไหวป่ะน็อต
ไหว
ไหวใช่ไหมไปต่อครับไป พริกมีอีกหลายเม็ดน้อง ต้นเอาไงพี่จะไปต่อเปล่า
ไม่ไหวแล้ว
อะไรนะเกม
ไม่ไหว
ไปหนึ่งครับไปฝั่งนู้นเลยเกม เอาไงคุณจะให้ไปต่อไหมไปต่อนะครับ
แต่บอกกินเผ็ดไม่ได้
ไปนะครับ
เขาได้หายใจไปกินพริกแล้วอ่ะ
อะไรไปอีกแล้วครับคนหนึ่งไปเอานมให้พี่ต้นหน่อย
เขาจะตายห่าอยู่แล้ว
เอาไปจริงไป
ลอยไปแล้วคนเนี้ย
ไม่เป็นไรลอย
เฮ้ไปต่อเปล่าไปเฮ้
ไม่อย่าฝืนอย่าฝืน
กระเทยก็ต้อง
ตอนนี้ครับเหลืออยู่4ท่านแล้วนะครับ
4ท่านขอนมคนละอึกได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เพื่อที่จะไปต่อไง
ไม่ได้ครับ
ได้ไหมไปต่อได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ครับ ให้สักวลีไป ไปอยู่ไหม ยอมเหรอคุณไปตรงนู้นเลยครับ เฮ้
ไม่ยืน
นะอะไรนะ
ยอมมาก่อนขนาดนี้
ยอมมาเหรอเทลุกครับ
ดวงกูไม่มีตอนเนี้ย
อะไรนะ
ดวงกูไม่มีแต่มือกูไม่ขยับแล้วตอนเนี้ยมือกูนิ้วล็อกแล้วเหมือนดูคนเดียวแล้วตอนเนี้ย ยังไม่เผ็ดเลยอ่อนมากอ่อนมาก
เฮ้ใจเย็นเฮ้เมาพริกไปเนี่ย โอ้โหมาถึงรอบสุดท้ายครับเหลือ2คนครับน้องอึ๊บกับน้องน็อตนะฮะผมต้องบอกก่อนว่าคนที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับอย่าทำตามนะครับไม่ควรอย่างยิ่งนะครับทีมงานกินเผ็ดกันจริงๆนะครับทางนู้นทางนู้น
กินพริกเยอะที่สุดในชีวิตเลยไม่เคยกินมากเลย
ต่อครับไป สู้แล้ว ไปไหวป่ะ2คนแล้วเนี่ย ไป
อย่าฝืนนะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย คนชนะคือน้องอึ๊บนะผมตบมือ
ยังไม่เป็นอะไรเลย
อะไรนะ
เอาแถมอีกคำหนึ่ง
จบคำจบไปคำจบไป คืนอาปากคุณดูเห็นด้วยคุณจะได้10,000
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้อึ๊บชนะแล้ว
เขาบอกแล้วลูกเจ้าของร้าน
ลูกเจ้าของร้านเหรอครับมาโอนสดเลยเอาเลขบัญชีมาทับทิมโอนให้หน่อยเงินหมดในบัญชี
ทันแล้วค่ะ
คลิปนี้ก็บอกเลยว่าใครอยากมากินก็อยู่ตรงข้ามเมเจอร์รัชโยธินนะครับบอกเลยว่าเดือดมากผมไม่เชื่อว่าคนเดอะสกาจะกินเผ็ดกันได้ขนาดนี้ทุกคนอย่าลืมครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับถ้าชอบคลิปหน้าอยากให้ไปทำอะไรก็คอมเมนต์บอกครับวันนี้ลาไปก่อนอย่าไปกินตามครับมันอันตรายมากเจอกันครับ
เท่ไม่ไหวแล้วดูอาการเท่อะพี่
เท่ไปเลยเท่
ถึงเวลาประกาศผลผู้ชนะการประกวด intro แล้วค่ะทุกคน
อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนครับที่ส่งเข้ามาคือแบบว่าส่งเข้ามาแต่อันผมดูทุกอันแล้วก็เจ๋งจริงๆแบบสุดยอดกันทุกคนมากๆครับแต่สุดท้ายครับก็ต้องมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับผมนะผมก็บอกตรงว่าอันเนี้ยที่เราเลือกอ่ะก็คือให้ทีมงานตัดสินด้วยรวมถึงตัวเราด้วยคือแบบช่วยกันเลือกจนออกมาเป็นอันนี้ครับผมไปดู กด subscribe
กด subscribe กด subscribe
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 อยาก5 ล้าน sub เลย เป็นไงครับทีมเจ๋งไหม
ยอดมากค่ะทั้งเรื่องเทคนิคทั้งเรื่องไอเดียอะไรอย่างนี้ค่ะก็ถูกใจทีมงานพวกเราค่ะผู้โชคดีค่ะก็รับไปเลยค่ะ MSI เครื่องนี้ค่ะ โอ้โห มาแรงมากอะชนะนะคะ คิดว่าชื่อนนทวัฒน์นะคะ ถ้าสมมติอ่านไม่ผิดเพราะว่าไม่ได้ส่งชื่อที่อยู่มาแต่เดี๋ยวทางทีมงานจะติดต่อกลับไปทางอีเมลค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาร่วมสนุกกับพวกเราค่ะ ไว้โอกาสหน้าค่ะ มีของรางวัลเจ๋งๆเดี๋ยวเรามาเปิดประกวดกันใหม่นะคะทุกคน
จัดไปครับ
ค่ะ บ๊ายบาย